สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีในตอนที่ 6 เชิญรับฟังได้เลยครับ หลังจากนั้นทีมพระเอกให้เด็กฝึกงานนัดฮิโรเซะหนึ่งในทีมขายของชิมิสุไปทานข้าว แล้วลองถามเธอเรื่องบริษัทชิมิสุ ฮิโรเซะเธอตอบว่า ตอนนี้ชิมิสุกำลังจะย้ายสำนักงานใหญ่จากชิซูโอกะไปโตเกียว เพราะจำนวนประชากรชิซูโอกะมีจำนวนลดลงเป็นอย่างมาก จะมีการตัดสินว่าบุคลากรคนไหนจะได้ย้ายไปบ้างในสิ้นเดือนนี้ แต่หัวหน้าฝ่ายขายคงจะไม่ได้ย้ายไป เพราะผลงานของเขาไม่ดี เด็กฝึกงานถามว่า แต่ถ้าหัวหน้าฝ่ายขายเซ็นสัญญากับวิน เขาอาจทำยอดได้ทะลุเป้า และมีโอกาสย้ายไปโตเกียวไม่ใช่เหรอ ฮิโรเซะตอบว่า เงินมัดจำสัญญาของวินไม่เพียงพอที่จะทำให้ยอดทะลุเป้าได้ เด็กฝึกงานจึงคิดว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ชิมิสุไม่ยอมเซ็นสัญญากับวิน เด็กฝึกงานจึงกลับไปรายงานทีมพระเอก พระเอกโทรหาประธานพรรคแล้ววางแผนให้ประธานพรรคบังเอิญเจอประธานใหญ่ที่ล็อบบี้ของบริษัท ประธานพรรคแจ้งประธานใหญ่ว่า พระเอกต้องการเพิ่มวงเงินมัดจำเป็น 20% ประธานใหญ่คิดว่าหากเพิ่มมัดจำสูงขึ้น ยอดรวมที่ต้องจ่ายก็น้อยลง เขาจึงอนุมัติทันที เลขาประธานใหญ่ประสานงานเรื่องนี้ถึงฝ่ายการเงิน นั่นจึงทำให้แทซูไม่พอใจ เพราะประธานพรรคไม่มาปรึกษาเขาที่เป็นผอ.ฝ่ายการเงินก่อน แต่กลับข้ามหัวเขาไปแจ้งประธานใหญ่เลย ด้านพระเอกเข้ามาหาหัวหน้าฝ่ายขายของชิมิสุ พระเอกถามหัวหน้าฝ่ายขายว่า วินและชิมิสุจะสามารถเจรจาข้อตกลงนี้อย่างเหมาะสมได้อย่างไร หัวหน้าฝ่ายตอบว่า เขาสามารถผลิตสินค้าเป็นจำนวนมากให้ได้ แต่เขาก็กังวลเรื่องเวลาและความรับผิดชอบหลายๆอย่าง พระเอกตอบว่า เขาจะจัดการความกังวลพวกนั้น ด้วยการจ่ายเงินมัดจำ 20% ภายในเดือนนี้ โดยชิมิสุต้องยกเลิกออเดอร์ของวินที่สั่งไป 1,000 ชิ้น และเปลี่ยนเป็น 10,001 ชิ้น เพราะวินต้องสั่งออเดอร์เกิน 10,000 ชิ้น วินถึงจะได้ส่วนลด 50% พระเอกรู้ว่าหัวหน้าฝ่ายขายต้องทำยอดให้ทะลุเป้าในเดือนนี้ นั่นอาจทำให้เขามีสิทธิ์ได้ย้ายไปโตเกียว หัวหน้าฝ่ายขายจึงตอบรับข้อเสนอนี้ ด้านแทซูเขานัดเจอประธานโอ แทซูบอกว่าเขานัดประธานโอมาเพื่อเลี้ยงปลอบใจที่เขาโดนประธานใหญ่ดุ นั่นจึงทำให้ประธานโอโมโห แทซูเป็นคนซื้อบริษัทนี้มาแต่กลับโยนความผิดให้เขาคนเดียว แทซูกลับบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดของดงจู และเกลี้ยกล่อมให้ประธานโอ โยนความผิดตรงนี้ไปให้ดงจู เพื่อให้ดงจูไล่พระเอกออกไป แทซูยังบอกอีกว่าแท้จริงแล้วเวลาพระเอกควบรวมกิจการเขาแอบรับส่วนต่างมาตลอด แทซูยังพูดถึงเรื่องจัมโบ้เภสัชกรรมว่าเป็นฝีมือของพระเอกจนเกือบทำให้ซานอินล้มละลาย ด้านทีมของพระเอก เขากำลังเซ็นสัญญากับชิมิสุแต่ผู้จัดการฝ่ายผลิตกลับไม่ยอมเซ็นสัญญานั้นแล้วบอกว่า เขาไม่เชื่อใจบริษัทวินเพราะวินเคยผิดคำพูดมาแล้ว มันอาจจะเกิดขึ้นอีก และผู้จัดการฝ่ายผลิตก็เดินออกจากห้องประชุมไปนั่นจึงทำให้พวกเขาไม่สามารถเซ็นสัญญาต่อได้ จากนั้นทีมพระเอกตัดสินใจไปหาผู้จัดการฝ่ายผลิตที่โรงงานแต่ผู้จัดการฝ่ายผลิตกลับบอกว่า เขาไม่มีอะไรจะคุยแล้วก่อนจะไล่ให้ทีมพระเอกกลับไป พระเอกโทรหาประธานพรรคแล้วรายงานสถานการณ์ตอนนี้ ประธานพรรคเล่าให้พระเอกฟังว่า ช่างฝีมือในญี่ปุ่นรักศักดิ์ศรีมาก แท้จริงตอนที่วินเข้าซื้อไดจิไม่ใช่เพราะเทคนิคของไดจิ แต่เพราะวินป้องกันบริษัทอื่นจะซื้อไดจิไปพัฒนาเท่านั้น แต่ข้อตกลงในสัญญาตอนนั้นไดจิแค่บอกให้วินทำอุปกรณ์ยิงธนูที่ดีกว่าไดจิ พระเอกได้ยินอย่างนั้นเขาจึงรีบเดินทางกลับไปเกาหลีเพื่อนำรูปภาพที่ประธานพรรคถ่ายกับวิศวกรของไดจิกลับมาที่ญี่ปุ่น พระเอกรีบไปพบผู้จัดการฝ่ายผลิตก่อนจะถามเขาว่าที่ผู้จัดการฝ่ายผลิตไม่ยอมเซ็นสัญญาเพราะเห็นชื่อของประธานพรรคในสัญญาใช่ไหมและพ่อของผู้จัดการฝ่ายผลิตเป็นวิศวกรอันดับหนึ่งของไดจิ พระเอกจึงบอกว่าในตอนที่วินเข้าซื้อไดจิ พ่อของผู้จัดการฝ่ายผลิตได้มอบของขวัญเป็นพิมพ์เขียวที่เขาวาดให้ประธานพรรคและประธานพรรคได้มอบภาพเขียนที่เขียนว่าจงเรียนรู้สิ่งใหม่และบอกว่าวินรักษาสัญญามาเสมอ พวกเขาผลิตอุปกรณ์ธนูที่ดีที่สุดมาโดยตลอด พระเอกมอบจดหมายที่ประธานพรรคเขียนให้ผู้จัดการฝ่ายผลิต เนื้อความในจดหมายนั้นประธานพรรคตั้งใจจะบอกผู้จัดการฝ่ายผลิตว่า วินไม่ได้กำจัดไดจิแต่วินสานต่องานฝีมือของพ่อผู้จัดการฝ่ายผลิตและภาพเขียนการเรียนรู้สิ่งใหม่คือคติพจน์ที่พ่อของผู้จัดการฝ่ายผลิตต้องการบอกผู้จัดการฝ่ายผลิต พ่อของเขาเป็นคนเลือกคติพจน์นี้เอง ประธานพรรคยังบอกอีกว่า เขาจะคอยเป็นกำลังใจให้ผู้จัดการฝ่ายผลิตในอนาคต เมื่อผู้จัดการฝ่ายผลิตได้อ่านจดหมายนั้น เขาก็ร้องไห้ออกมา เขาขอขอบคุณทีมพระเอกและยอมเซ็นสัญญากับวิน พระเอกโทรรายงานดงจูเรื่องสัญญาผลิตสินค้าระหว่างวินกับชิมิสุและส่วนลด 50% ถือเป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วก่อนที่ทีมพระเอกจะเดินทางกลับเกาหลี จากนั้นในห้องประชุมผู้บริหารระดับสูงของซานอิน แทซูและผู้บริหารที่อยู่ฝั่งของเขารวมถึงประธานโอ โทษว่า เรื่องของบริษัทวินเป็นความผิดของดงจู ในขณะนั้นพระเอกมาที่ห้องประชุมและรายงานว่า วินทำสัญญากับทางญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว และสัญญานี้จะทำให้วินสามารถเข้าสู่ตลาดหุ้นได้ ก่อนจะขอตัวออกไป ดงจูคิดว่าเขาไม่มีอะไรต้องพูดแล้ว จึงขอตัวออกไปเช่นกัน ประธานโอวิ่งตามดงจูไปแล้วขอโทษเขา ดงจูตอบว่า ถ้าเขายังเอาแต่โทษคนอื่นอยู่แบบนี้ ก็ลาออกไปซะ ในคืนนั้นพระเอกได้รับสายจากดงจู เขาบอกพระเอกว่าประธานใหญ่นำหุ้นของบริษัทไปค้ำประกันเพื่อกู้เงินแบบลับๆ เรื่องนี้ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาจ่ายเงินกู้แล้ว สำนักเลขาเองก็เพิ่งรู้ว่าเรื่องนี้กำลังเป็นปัญหา ก่อนที่ดงจูจะวางสายไป และบอกให้พระเอกไปคุยรายละเอียดต่อหน้า และเรื่องราวในตอนที่ 6 ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ